เรือนไทยสาครพิพัฒน์นครชัยศรีสถานที่จัดงานแต่งงาน ริมถนนเพชรเกษม นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม มีชื่อเสียงด้านการจัดงานพิธีเช้า มาตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปี มีพิธีกร ผู้คร่ำหวอดในวงการ พิธีการที่งดงามเป็นสิริมงคล มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศ เรือนไทยสาครพิพัฒน์นครชัยศรียังมีห้องพักสำหรับแขกครอบครัวของคู่บ่าวสาว รองรับครอบครัวคู่บ่าวสาวก่อนวันงานอีกด้วย สถานที่จัดงานแต่งงานของเราประกอบไปด้วยงานพิธีเช้า ตั้งแต่พิธีสงฆ์พิธีแห่ขันหมาก สู่ขอ พิธีปูเรียงสินสอด สวมแหวนรับไหว้ หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพร รวมไปจนถึงส่งตัวเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นเลี้ยงฉลองสมรสภาคกลางวัน จะมีพิธีการพิธีกรที่คร่ำวอดในวงการทำให้คุณได้รับความประทับใจตลอดทุกช่วงพิธีการค่ะ